สวัสดีครับหมออรรถพรนะครับเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับวันนี้จะมาเล่าอีกประเด็นหนึ่งของการทำผ่าตัด ยกริมฝีปากนะครับเมื่อเรามีอายุมากขึ้นนะครับในส่วนตรงนี้มันก็จะค่อยๆยาวลงนะครับในการทำผ่าตัดรีจูอันนึงก็คือการทำผ่าตัดเพื่อที่จะยกริมฝีปากขึ้นไปนะครับนะโดยการดีไซน์ซึ่งเดี๋ยวจะเอาภาพไปดูว่าจริงๆแล้วในการดีไซน์เนี่ยมันจะมีดีไซน์อีกหลากหลายดีไซน์นะครับเพื่อที่จะตอบโจทย์ในคนไข้แต่ละคนนะครับแต่ว่าแน่นอนว่า โดยหลักๆแล้วเนี่ยที่ทำกันบ่อยๆแล้วกันนะครับก็คือมักจะเจอปัญหาก็คือเรื่องของการที่จะต้องตัดตรงส่วนนี้ยกขึ้นส่วนนี้ยกขึ้นเพราะฉะนั้นการดีไซน์ก็มักจะออกมาเป็นรูปที่เรียกเป็น bullhorn หรือเป็นรูปเขาควายนะครับนะอันถัดไปคือเรื่องของปริมาณในการตัดนะครับอย่างเช่นบางคนต้องการตัดเยอะหน่อยอาจจะตัดประมาณสัก 40-50% อันนี้ก็ต้องถือว่า เป็นการตัดที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับนะแต่ว่าแต่ละคนอาจจะตัดที่ไม่เท่ากันบางคนถามว่าเอ๊ะตัดได้น้อยสุดแค่ไหนมันก็ได้แต่แล้วแต่ว่าต้องการตัดออกน้อยประมาณไหนนะครับซึ่งจริงๆก่อนทำเนี่ยเราก็จะวัดให้ดูก่อนว่าถ้าเราวัดแล้วนะครับสิ่งที่เหลือต่ำกว่านี้เป็นสิ่งที่เหลืออยู่เนี่ยคิดว่าโอเคไหมนะครับแล้วก็ในช่วงที่หลังทำใหม่ๆนะครับนะก็จะเห็นว่าในคนไข้ก่อนสมมุติว่าคนที่มีเรื่องของ ถ้าหากว่าเห็น เขาเห็นฟันล่างนะครับนะแล้วก็มีลักษณะที่ เขาเรียกว่าข้างบนเนี่ยมันลงมาทับมากจนเห็นฟันล่างเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการถอยร่น ของด้านบนนะครับนะเพราะฉะนั้นการทำผ่าตัด อันนึงก็จะเป็นการเปิดเพื่อที่จะเปิดเห็นฟันบนบ้างนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งในการทำนะครับนะก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องการทำผ่าตัด bullhorn นะครับอันนี้เป็น2ดีไซน์ที่นักนิยมทำกันก็คือว่าลงเป็นใต้จมูกนะครับนะกับอย่างนี้ก็คือว่าลดเป็นรูปเหมือนกับเป็นรูปตัวทีนะครับเพื่อที่จะลดตรงส่วนของความกว้างด้วยเรามาดูกันว่าเอ๊ะมันมีรูปแบบไหนอีกนะครับนะแบบนี้เพิ่งที่ให้ดูรูปไปละนี่คือแบบนึงนะครับอีกแบบนึงก็คือในแบบที่ต้องการลดเฉพาะตรงกลางอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับในส่วนที่ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยไม่ได้ลงมายาวมากนักนะครับนะหรือบางคนถ้าอันนี้ถ้าเห็นรูปชัดๆก็คือว่าจะลงไปถึงด้านในเลยนะครับลงไปถึงด้านในรูจมูกเลยซึ่งก็เคยมีคนส่งมาสอบถามว่าเอ๊ะเราทำไหมซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะดูที่เขาเรียกว่าเป็น nasal sill เป็นหลักนะครับว่าถ้า nasal sill ยังคงอยู่เนี่ยเราก็จะลงต่ำกว่า nasal sill เพื่อให้มันเป็นรอยตามธรรมชาตินะครับหรือแม้แต่บางคนเนี่ยก็อาจจะไปเก็บจนถึงด้านข้างตรง เขาเรียกว่าเป็นร่องแก้มด้วยนะครับนิดหน่อยเพื่อให้ ตรงนี้มันดูลดลงไปบ้างนะครับนะอันนี้ก็เป็นรูปแบบคร่าวๆว่าจะได้เห็นภาพกว้างๆว่าในการทำผ่าตัดยกริมฝีปากเนี่ยครับ lip lifting เนี่ยมันมีได้หลากหลายรูปแบบนะครับซึ่งก็ติดตามกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามไว้นะจะมีการเล่า เขาเรียกเป็นเทคนิคในการทำศัลยกรรมนะครับโดยเฉพาะศัลยกรรมตกแต่งที่หมอจบมาเนี่ยให้ดูเป็นระยะระยะขอบคุณครับ